สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เช้านี้เรามากับสัญญาณบวกนะครับ บวกโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็มีสีแดงบ้างนะครับ เข้ากันไปนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นแนวโน้มบวกนะครับ เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุด ความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะ ในหลายๆตัวตัวเด่นๆก็จะบวกกันนะครับ ส่วนตัวรองลงไปก็สีแดงนิดหน่อย ซึ่งยังไม่ได้กลับขึ้นมานะครับ เรามาดูที่เหรียญ Luna นะครับ Terra ก็ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่เส้นเดิมนะครับ คือเส้นเทรดเดิมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าสามหก นะครับ ก็อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สามห้า ศูนย์จุดศูนย์สามหก นะครับ ซึ่งก็เสมอตัวบ้างลบบ้างนะครับ แต่ในทางก็คือ เป็น sideway up ขึ้นไปไปดูครับ จังหวะของเหรียญเขาก็จะ ค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็มี เอ็ม เอ ซี ดี ก็ใกล้เส้นสัญญาณเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะจะวิ่งก็น่าจะเป็นประมาณอีกประมาณสักอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณสักน่าจะค่อยๆประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับ Luna นะครับ ก็ถ้าเกิดมีก็ช้อนเอาไว้นะครับ ถัดมานะครับดู เหรียญ Bitkub บิตคอยน์ขออภัยนะบิตคอยน์นะครับบิตคอยน์หลังจากที่ร่วงมานะครับร่วงมาแล้วก็ค่อยๆ sideway ออกด้านข้างมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะค่อยปรับตัวของตัว linear action นะครับ ปรับยังไงครับ ก็ดูที่ตรงนี้นะครับคือ ตรงนี้จะกระชั้นออกเรื่อยๆนะครับ หมายว่า มีแนวโน้มที่ยืดออกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแกน ตอนแรกมันก็จะดิ่งลงนะครับ คือสีเขียวสีแดงเนี่ยมันจะดิ่งลง แต่ตอนนี้คือมันค่อยๆออกด้านข้างนะครับ มันค่อยๆยกแกนขึ้นไปนะครับ เมื่อยกแกนขึ้นไปก็ตัวนี้ก็จะห่างออกมานะครับ เดิมทีนั้นเขาอยู่มาติดแถวๆนี้นะครับ เดิมทีนั้น ตัวนี้เขาเขาขยับออกเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่เชื่อยังไงก็กลับไปดูคลิป สัก สองสาม คลิปข้างหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นค่อยๆขยายออกนะครับ ก็เป็นแนวนี้ก็เป็นในทิศทางที่ดีนะครับ ประมาณตัวนี้ก็ในเส้นเทรดของเงินบาทไทยนะครับ ที่เป็นบิตคอยน์นี้นะครับ มันก็จะ ยังอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แต่ถ้าเราดูของตัวที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ มันก็อยู่เลยเหนือนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวนำนะครับ ตัวตัวเหรียญดอลลาร์นี้ จะนำพา หมายว่าจะเป็นตัว ตัวนำเพื่อนนะครับ หมายว่าของ BTC ไทยก็จะตามของตัว BTC ยู เอส ยู เอส ดี นะครับ ของดอลลาร์นะครับ เพราะว่า ดอลลาร์ก็ค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว ของไทยก็มี ค่อยๆตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากที่เห็นนะครับเขาก็จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ sideway ด้านข้างนะครับเพื่อ ยกระดับของตัว linear regression ให้ขึ้นมานะครับตัวของอันนี้ของต่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็เข้าใจว่ามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน นะครับจุดสูงสุดของเขาก็จะไปที่ประมาณสัก ห้า ห้า หกหมื่นนะครับ เจ็ด แปดหมื่นนะครับในอีก ประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับถ้าเราดู time frame week นะครับเขาก็ จะไปที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่น นะครับมีโอกาสไปที่ เจ็ดหมื่น ในอีกประมาณสัก นับอาทิตย์ไปก็ประมาณสัก สาม เดือน สี่ เดือนข้างหน้านะครับประมาณนี้นะครับถ้าเราดูกันแบบนี้นะครับมันก็จะค่อยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับจังหวะนี้จังหวะแรกก็จะไปที่ สองหมื่นสี่พัน ก่อนนะครับสำหรับตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Bitcoin นะครับค่าเงินบาทไทยก็จะไปแปดแสนห้าหมื่น นะครับก็จะดีดขึ้นไปที่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ แปดแสนห้าหมื่น แล้วก็ไปที่ แปดแสนหกหมื่น แปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับมันก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยนะครับจาก อาร์ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับมันยังคงอยู่เหนือเส้นสัญญาณแต่ว่า อยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนิดหน่อยถ้าเกิดว่า เส้นสีน้ำเงินนี้เหนือเส้นสีแดงราคาก็จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว ETH นะครับตัวนี้ก็จะมีการบอกล่วงหน้าก่อนนะครับว่าเขาจะมีการ อัปเดตหรือมีการให้เปอร์เซ็นต์ในการเติบโตของของตัว ETH นี้ ลดน้อยลงในปีถัดไปนะครับแล้วก็แต่ว่าประเด็นคือเขายังคงใช้งานได้คล่องขึ้นแล้วก็ โอนย้ายได้เร็วขึ้นนะครับมีเทคนิคต่างๆนะครับของ Ethereum นะครับในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ หลังจาก สิบเก้า กันยายนโอกาสของตัว Ethereum นี่ก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของการขึ้นของเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับ ก็คือแนวโน้มหลังจากนี้เขาจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ประมาณ หกเจ็ด หมื่นนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น หกหมื่นห้าร้อย นะครับของตัว Ethereum เป็นราคาเงินบาทนะครับส่วนของถ้าเป็น ยู เอส นั้น Ethereum นั้นก็เป็นคล้ายๆกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับของ Coinbase นะครับราคาของ ยู เอส ดี ของ Coinbase นะครับก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมายว่า ในเดือนกันยายนตัว Ethereum นี้ราคาก็จะ กระโดดพุ่งขึ้นไปนะครับส่วนราคาจะไปได้ไกลที่เท่าไหร่เราก็ไปดู Time Frame Week นะครับราคาก็จะไปได้อีกเยอะนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขามีข่าวดีๆเข้ามานะครับว่าเขามีการอัพกงอัปเกรดจะทำอย่างงู้นอย่างนี้กับเหรียญนะครับถ้าท่านอยากทราบก็เข้าไป search ใน ใน TikTok หรือใน Google ดูก็ได้นะครับราคาของเหรียญตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ ทุกท่านน่าจะเข้าถือได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ พันเจ็ด พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ก็ถือว่า เป็นจุดช้อนที่ดีนะครับ ถ้าเกิดท่านช้อนไว้ราคาก็จะไปที่ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน หกพัน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น time frame week ในอีกประมาณสัก สองสาม เดือนข้างหน้านะครับ สาม เดือนก็ ประมาณต้นปีนะครับ หลังจากที่เขาอัปเกรดนะครับไป สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ เราก็รอดูว่า Ethereum ราคามันจะพุ่งขึ้นไปเท่าไหร่ ถ้าเราจะเลือกเล่นเหรียญนะครับ ก็เลือกเล่นเหรียญสองเหรียญนี้นะครับ ก็มี BTC กับ ETH นะครับเพราะสองเหรียญนี้ไม่มีวันตายแน่นอน เพราะเขามีการ ปรับปรุงต่างๆนานานะครับ อัปกงอัปเกรดอะไรต่างๆนานา แล้วก็ หาเทคนิคในการใช้ที่มันรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ยืนยั่งยืนนานขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีมีแนวโน้มว่า Ethereum นั้นสามารถที่จะเข้าไปสู้กับหรือสามารถที่จะเทียบเทียบเทียบเคียงกับราคานะครับของ BTC กับ อี ที ซี ให้มันเท่ากันนะครับ BTC กับ อี ที ซี เพราะมันเป็น B กับ E แค่นั้นเองนะครับมันต่างกับตรงนี้นะครับ แต่ตัว B นั้นมาก่อนตัว E นั้นมาทีหลัง เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเป็นรองของตัว B นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับทุกคนครับสำหรับตัวนี้ก็แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสรวยทุกคนก็ต้องลองเอาไปคิดหน่อยนะครับว่า ถ้าเรารอลอง Ethereum เข้าไปเนี่ย ขณะที่มันอยู่ที่ พันเจ็ดร้อย ตอนนี้นะครับ พันเจ็ดร้อย บาท พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับขออภัยนะครับ ไปดูที่ time frame บาทดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น หกพัน บาทนะครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นไป เจ็ดพัน แปดพัน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นใน time frame week ก็จะขึ้นไปถึงราคา ถึงแสนเก้านะครับ รอดูนะครับว่าจังหวะเขาจะขึ้นไปถึงหรือเปล่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ซึ่ง ทางลุงเองก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำตามหรือซื้อตามนะครับ ก็เหมือนที่อีลอน มัสก์บอกว่า Dogecoin นี้เขาซื้อเขาขายอย่าไปทำตามเขานะครับ อย่ามาซื้อทำอย่ามาซื้อตามตามเขา เพราะว่าเขารวยแล้วนะครับ เขาไม่ต้องการให้ใครรวยด้วยเขาไม่ต้องไปซื้อตามเขาเขาบอกแค่นี้ครับ นั่นในสไตล์ของอีลอน มัสก์นะครับอีลอน มัสก์ก็ลงทุนในสไตล์ของเขานะครับ คือต้องมีแนวโน้มของตัวเองนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้แต่ละตัวนั้นบวกขึ้นมานะครับ มี BTC บวกขึ้นไป แปดแสนสองหมื่น นะครับ BTC ยู เอส ดี เนี่ยก็ขึ้นมา สองหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ ETH ก็บวกไป หกหมื่น นะครับ ตอนนี้ก็มีการย่อตัวแค่นั้นเองนะครับ ส่วนทั้งเป็นของ ETH เป็น ยู เอส ดี ก็บวกขึ้นไป พันเจ็ดร้อย ก็อยู่ที่โซน พันเจ็ดร้อย แต่ตัวที่มีความสุขของลุงก็คือลุงมีความสุขเมื่อเห็นตัว IOST นี่นะครับ มันค่อยๆขึ้นกลับขึ้นมานะครับ ถ้าแบบนี้ถ้าเขามีแท่งเทียนแบบนี้ในวันพรุ่งนี้ก็จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ ก็จะไปที่ ศูนย์ จุด ห้าแปด นะครับ ก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าหก ศูนย์จุดห้าเจ็ด ห้าแปด ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ดีนะครับ จังหวะของตัว linear regression ก็ขยายออกเช่นเดียวกัน เดิมทีเนี่ยมันมามันมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะฮะ ตอนนี้มันขยายขอบออกไปนะครับ เพราะว่า จังหวะของมัน sideway มาด้านข้างนานนะครับ มันก็เลยเอ็นเอียง ตอนนี้จากเดิมที่มันหักหัวลงนะครับ ตอนนี้มันค่อยๆ sideway ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีอนาคตไปที่ กี่บาทเราต้องไปดู time frame week นะครับ ตอนนี้มันก็ค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับ ก็รอให้มันขึ้นไปที่ หนึ่ง บาท เพราะว่าลุงก็ติดอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ หนึ่ง บาทกว่าๆเราก็รอดูกันต่อไปนะครับ ตัวนี้ยังไม่พอนะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่ชื่นใจนะครับ ตัวนี้ก็บวกขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนเห็นไหมครับว่าเขาบวกขึ้นไปเยอะเลยนะครับ ไปที่ สองจุดหก นะครับ ก่อนที่เขาจะดั้มตัวลงมานะครับ ตอนนี้ก็คือว่า เมื่อ สอง ตัวของ สัญญาณของ Bollinger Band นะครับสองตัวบีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วทีนี้พอเขาจะกระจายตัวออกไปนะครับ ก็ก็จะกระจายตัวออกรุนแรงก็จะดีดตัวขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็จะน่าจะวิ่งไปที่ประมาณ สองพัน สองจุดแปด หรือ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับครับ ถ้าเราดูจากตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสัญญาณนะครับ เมื่อไหร่ที่ชนเสร็จปุ๊บ ราคาก็พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ อันนี้เขาย่อตัวลงมานะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ตอนนี้ที่อยู่ที่ สองจุดห้า ก็จะไปที่ สองจุดหก แล้วก็ไป สองจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ สองจุดแปด จากแนวโน้มก็คือก็เป็นขาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ท่านที่จะช้อนก็พิจารณาดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดจะทำกำไรสั้นๆ ท่านก็เข้าไปดู time frame สิบห้า นาทีหรือ ห้า นาทีนะครับ ก็ดูแนวโน้มว่า จังหวะถัดไปเขาคือ เมื่อเขาขึ้นสุดๆ เมื่อขึ้นขึ้นสุดก็ลงมาต่ำสุด จังหวะถัดไปก็คือเขาก็จะ sideway ลงมาต่ำสุด แล้วก็ จังหวะถัดมาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ อย่าลืมนะครับมันจะมีจังหวะขึ้นสุดแล้วก็ลงสุด ลงสุดแล้วก็ขึ้นสุด แล้วก็ลงสุดนะครับแต่เป็นสไตล์ของ ของการขึ้นการลงของกราฟนะครับ ของราคามันจะมีมันจะมีสูตรตายตัวของมันอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นสูงสุด มันก็จะต้อง sideway ลงมาต่ำสุดนะครับ เมื่อลงมาต่ำสุดเราก็ซื้อ เมื่อเมื่อมันขึ้นไปสูงสุดเราก็ขายนะครับ ขายเมื่อจังหวะมันขึ้นไปสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันกำลังจะลงมาต่ำสุดเราก็รอซื้อแถวๆนี้นะครับ แล้วพอมันมัน sideway กลับขึ้นไปเราก็ดูว่ามันไปถึงสูงสุดหรือยังนะครับ ไปที่ สองจุดเจ็ด หรือยังก็ ไปขายที่ สองจุดเจ็ด ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไปเช่นนั้นนะครับ ดูดูให้มันสั้นไปนะครับ ถ้าเกิดจะทำกำไรในระยะสั้นนะครับ ท่านจะก็มอง แบบสั้นๆ ถ้าเกิดท่านก็เล่น สาม นาที ห้า นาทีนะครับ ใน time frame นั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็น time frame day แล้วก็มาดูกันวันละครั้งนะครับ ในทุกๆเช้านะครับ แบบนี้ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ยืนอยู่เหนือด้านบนของ Bollinger Band ก็ไม่มีโอกาสที่จะต่ำลงมา ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็มีการย่อตัวลงมาแล้วก็ มันเขียวกันมา สี่ วันนะครับ สี่ วันติดก็แสดงว่าในอีกประมาณ สองสาม วันก็จะมีสีแดงนะครับ เราก็ทำใจแล้วว่า อีก สองสาม วันนี้มันก็จะมีสีแดงก่อนที่มันจะดีดเป็นสีเขียวขึ้นไปนะครับ คือกราฟมันก็ต้องมีขึ้นมีลงนะครับ ถ้ามันไม่เขียวเอ้ยถ้ามันไม่แดงในวันนี้มันก็ต้องเขียว มันก็ต้องเขียวสลับแดงกันไปเรื่อยๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ลุงเข้าไว้นะครับที่ สิบสี่ ไอ้ หนึ่งจุดสี่ ตัวซิลิก้านะครับ ตัวนี้ก็ลุงก็เข้าไว้ที่ หนึ่งจุดสี่ ตอนนี้มันขึ้นไป หนึ่งจุดหก นะครับก็ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือเป็นสีแดงนะครับ ก็แค่พักเป็นการพักตัวนะครับ เมื่อมันขึ้นไปสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด แต่มันจะยก low ขึ้นไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับ low เดิมอยู่แถวๆนี้ต่ำกว่าเดิม สูงขึ้นกว่าเดิม low สูงขึ้นกว่าเดิม low สูงขึ้นกว่าเดิม มันก็ค่อยๆขยายไปแล้วก็ตัว linear regression ก็ค่อยเอียงเอียงข้างขึ้นมานะครับ เดิมทีมันมันมันอ่ามันมันลงไปนะครับ มันมีทิศทางอ่า sideway down นะครับ แต่ตอนนี้คือมันค่อยๆขยับขยายมาด้านข้าง ทุกเหรียญทุกเหรียญมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ เห็นไหมครับว่ามันขยายออกไปด้านข้างนะครับ ก็เป็นสัญญาณของการที่ราคาจะค่อยๆกลับมานะครับ ตอนนี้ก็เส้นเทรดมันก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ มันก็ยกเส้นเทรดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แนวเทรดก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นราคาในอนาคตก็คือมีแต่บวกบวกบวกขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครจะเข้าจนจุดไหนนะครับ ก็จะได้กำไรแตกต่างกันไป เพราะว่าถ้าเกิดท่านไหวตัวช้าเข้าช้าอย่างของลุงนี่ตัวนี้ลุงก็ตัดสินใจเข้าช้า เข้าที่ หนึ่งจุดสี่ ไปก็ก็ต้องรอ เพราะว่าถ้าเกิดตั้งแต่ตอนแรกๆ คือถ้าเกิดลุงเข้าตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งบาทนี่ก็ถือว่าทำทำทุนมาได้ถูกมากนะครับ เข้าตั้งแต่ หนึ่ง บาทแถวๆนี้ก็ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดเข้าตั้งแต่แรกก็สบายตัวตั้งแต่แรกนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก เกือบพันหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ราคาของลุงก็ได้ประมาณสัก อยู่ลุงมีอยู่ สี่ร้อย ก็ได้ประมาณสัก ใกล้ๆจะ ห้าร้อย แค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับกระเป๋าลุงนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้หลายๆคนก็อยากบอกว่าลุงทำไมไม่เอาเหรียญนั้นเหรียญนี้มาดูบ้าง เหรียญนั้นเป็นยังไง เหรียญนี้เป็นยังไง ถ้าดูแบบนี้ก็คือลุงดูภาพโดยรวมนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกเหรียญนั้นบวกนะครับ ขนาด Bitkub เขายังบวกเลยนะครับ KUBCOIN Bitkub Coin นี่เขาก็ยังบวกเลย เหรียญทั่วไปก็ต้องบวกนะครับ Gala ก็ต้องบวกนะครับ Alpha Alpha Finance นี่ก็ลงมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเขายังมีโอกาสบวกขึ้นไปได้นะครับ Gala Cardano หรือ เอ ดี เอ นี่ก็ขึ้นไปบวกขึ้นไปนะครับ ก็มีจังหวะบวก sideway ขึ้นไป แม้ว่ามันจะดูย่อตัวลงมานะครับเขาก็ดีดขึ้นไปเป็น สิบเก้า บาทก่อนที่เขาจะย่อตัวลงมา แบบนี้ก็คือจังหวะเขาก็คือเขาก็ต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปที่ ยี่สิบ บาท ในอีก สองสาม วันข้างหน้าเราอาจจะเห็น ยี่สิบ บาทของ Cardano หรือ เอ ดี เอ นี้นะครับ มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับเช่นเดียว เอ เปก ตรงนี้ก็ย่อตัวลงไป หนึ่ง บาทนะครับเดิมทีก็อยู่ที่ สองร้อย ห้าสิบเจ็ด บาท ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก ก็ย่อนิดๆหน่อยๆนะครับ คือเขาก็ย่อขายทำกำไรเป็นเรื่องปกตินะครับ ซี อาร์ วี ก็เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้า เมื่อวานก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาท ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขายทำกำไร ถ้าเรามีกำไรเราก็ขายอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Dogecoin เห็นไหมแต่ประเด็นก็คือ Dogecoin เขายังยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับกำลังตัดสินใจนะครับว่าจะขึ้นต่อหรือพุ่งต่อยังไงดี เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เน้นอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ ก็กำลังจะค่อยๆขึ้นเหนือตัวเส้นสีแดง แล้วก็ มีกำลังพลังดันขึ้นไปนะก็รอดูตัวนี้นะครับ จะมีโอกาส ดีดขึ้นไปยาวเหมือนตัวนี้นะครับ ก็ จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ที่ สองจุดหก สองจุดห้า ก่อนนะครับแนนใกล้นี้ก็อยู่ที่ สองจุดห้า ก่อน แล้วก็ค่อยๆไหลขึ้นไปที่ สองจุดหก ตัวนี้ก็มีอนาคตที่ดีนะครับ ก็ดู time frame week ก็น่าจะมีโอกาสราคาสูงขึ้นไปที่ สิบ บาทนะครับ สิบสี่ บาทนะครับ โอ้โห ถือว่าขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ ในจังหวะสูงสุดของเขาก็คือ สิบสี่ บาทนะครับ ในอีกประมาณ สี่ เดือนขึ้นไปนะครับสำหรับตัว Dogecoin นะครับ ในอีก สี่ เดือนขึ้นไปก็อยู่ที่ สิบสี่ บาท ก็ถือว่ามีโอกาสขึ้นไป สูงทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็คือรอแค่ จังหวะของตัว เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมาชนเส้น Signal นะครับ รออีกนิดหนึ่งนะครับ ไปชนพอดีมันก็จะพุ่งขึ้นไป คือมันมีจังหวะตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเข้าท่านไม่เข้าช้อนในตอนนี้ก็น่าจะเสียดาย เพราะว่าในวันถัดๆไปมันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังที่คำทำนายของหมอปลายนะครับที่ ทำนายเอาไว้ ตอนนี้เราก็ต้องเชื่อสายมูเขาหน่อยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเร็วๆนี้เขาก็ เอาคำทำนายย้อนกลับมาของหมอปลายเรื่องไฟไหม้ที่เล็กๆแคบๆนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นผับ เขาก็บอกว่าเป็นโรงงาน หรือว่าเป็นอะไรที่ชุมชนที่มัน ไม่ได้เป็นอะไรที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็น่าจะเป็นห้องที่มันมีไฟลุกได้อะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ย้อนฟังทำนายเขาก็มันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ เขาก็ก็ถือว่าเขาพูดถูกนะครับ เขาก็มั่วได้ถูกนะครับ เพราะนั้นในนี้เมื่อเมื่อมั่วได้ถูกก็ก็ต้องมั่วเกี่ยวกับคริปโตและทองได้ถูกนะครับ ตอนนี้ราคาทองก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกับราคาคริปโต ตอนนี้ก็จังหวะก็หมดขาลงแล้วนะครับ ถ้าเป็นลุงลุงก็อยากจะเอาช้อนได้อีกนะครับ ก็อยากจะมีเงินช้อนเข้ามา แต่ว่าลุงยังยังไม่ได้นะครับ ยังไม่มีตังช้อนนะครับ มาดูที่ เจฟิน นะครับ เจฟิน นั่นก็มีโอกาสที่จะไปที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ เพราะตอนนี้เขาก็ค่อยๆ sideway ไปด้านข้าง แล้วก็จังหวะของ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ กำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น Signal นะครับ เมื่อไหร่ที่มาที่เส้น Signal เสร็จปุ๊บ ราคาก็จะยืนอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับ เพราะว่าเคยขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้า บาท หนึ่งร้อยหก บาท แล้ว เจ็ด บาท ก็มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ถ้าดูในอนาคตนะครับ เราก็ดูที่ time frame week ครับ ก็ย่อเขาลงมานะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท time frame week บอกว่าจะไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เดิมทีก็ขึ้นไปเคยขึ้นไปถึงถึง สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกเอาเหรียญ เจ ฟิน ไปใช้กับหลายๆอย่างนะครับ ก็จะมีแนวทางการใช้งานของเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาส เพราะว่าเป็นเหรียญของไทย แล้วก็ใช้งานเกี่ยวกับไทยๆนะครับได้นะครับ ก็เอาไว้ซื้อกาแฟซื้ออะไรตรงนี้ก็จุ๊บจุ๊บนะครับ จุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บนะครับ ถ้ามีก็ถือไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็ดู Sandbox นะครับ ก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ลบนิดหน่อยนะครับ เช่นเดียวกับ พี โอ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ พี อีกตัวก็เสมอตัวนะครับ ตัวนี้มีโอกาสมีอนาคตที่ดีนะครับ อาร์ เอ็กซ์ พี เขาก็จะมีการปรับปรุงแล้วก็มีการใช้งาน มีการทำออกมาเยอะๆนะครับ ก็ค่อยๆออกมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จังหวะ sideway อยู่กึ่งกลางของ Bollinger Band ก็จะค่อยๆตัดสินใจพุ่งขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็น doji มา สอง วันก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะพุ่งขึ้นไปต่อดีหรือยังไงนะครับ สำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับปรุงตามทิศทางของ ETH นะครับ ในวันที่ สิบเก้า ETH ก็จะมีการ drop ลงมานะครับ ให้ สำหรับการขยายตัวการเพิ่มเหรียญได้ช้าลงนะครับ แต่ว่า ยังคงมีแนวทางการโอนได้รวดเร็วกว่าการทำธุรกรรมทางด้านการโอนหรือการ exchange ก็น่าจะทำได้ดีกว่าราคาของ ETH ลุงก็ยังคงมั่นใจว่า มันจะต้องบวกตาม BTC ขึ้นไปได้ในที่สุดนะครับ ก็ขอคลิปนี้ก็ขอกล่าว ETH ไว้ก่อนนะครับ กล่าวว่า ถ้าเกิดท่านเข้าวันนี้นะครับ ท่านก็จะไปถึงดวงจันทร์ ไปถึงเดอะมูนถ้าเกิดท่านมีทุนเยอะแยะนะครับ ก็ในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าโดยเริ่มต้นที่เดือน กันยายนวันที่ สิบเก้า นี้เองนะครับ เหรียญสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็เป็น Synthetix นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทลบไป หนึ่ง บาทนะครับ แต่ตัวนี้ลบก็แต่สภาพโดยรวมก็คือมันยังบวกนะครับ หลายตัวก็บวกนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าดาวโจนส์บวกนะครับ ดาวโจนส์ก็บวกขึ้นไป เจ็ดสิบหก จุดนะครับ ก็ทำให้สไตล์ของเหรียญทุกตัวก็ต้องบวกขึ้นตาม ตอนนี้ก็เขาเรียกนักลงทุนส่วนใหญ่ก็เอาตัว ดาวโจนส์นะครับ เป็นเป็นจุดบ่งบอกนะครับว่าถ้าเกิดดาวโจนส์บวก ตัวบิตคอยน์ก็ต้องบวกขึ้นไป ดาวโจนส์มันก็ เหมือนกับเหรียญดอลลาร์นะครับ ดาวโจนส์ก็เหมือนกับเหรียญดอลลาร์นะครับ คือผลิตออกมาได้ไม่ไม่อั้นนะครับ สมมติว่า สหรัฐเป็นหนี้ซื้อสินค้าจากไทยขาดดุลขาดอะไรจากไทย สมมติว่า ซื้อซื้อสินค้าของเรา หนึ่งหมื่น ล้าน แล้วเขาก็พิมพ์เงินขึ้นมาเอง หนึ่งหมื่น ล้านนะครับเขาก็พิมพ์เงินขึ้นมาเพื่อเอาเงินดอลลาร์มาให้เรานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเงินเงินถูกต้องนะครับ พิมพ์พิมพ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าเขาก็พิมพ์ออกมาไม่อั้นนะครับ เขาก็เลยรวยนะครับ ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับ ในการพิมพ์ของเขาขึ้นมา มันก็เลยเกิดเงินเฟ้อขึ้นมานะครับมาดูที่บิตตัวตัว อ่า Forex นะครับเห็นไหมครับถ้ามันเป็นสีเขียวก็หมายความว่าอย่างที่คลิปเมื่อวานที่ลุงบอกไปนะครับว่าถ้าวันนี้เปิดมาเป็นสีเขียวแน่นอนมันเป็นสัญญาณการ rebound นะครับอลองกลับไปฟังดูดีๆนะครับลุงบอกว่าถ้าวันนี้มันต้องเปิดเป็นสีเขียวตรงนี้จะต้องเป็นสีเขียวมันจะเป็นสัญญาณการ turnaround นะครับก็คือตัวนี้ราคาก็จะค่อยๆ turnaround ขึ้นไปที่ สามสิบเจ็ด บาท สามสิบแปด บาททีนี้เราก็จะเห็น สามสิบเจ็ด บาท สามสิบแปด บาทในอีกประมาณสัก ประมาณสักอาทิตย์หน้าหรือสองอาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าจากวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมมันก็ขึ้นมาไปที่สามสิบหกบาทแล้วมันก็จะค่อยๆไปในอาทิตย์หน้าไปสามสิบเจ็ดบาทอาทิตย์ถัดไปก็จะสามสิบแปดบาท อันนี้เป็น Forex นะครับทีนี้ท่านก็แทงแทงขาขึ้นนะครับทีนี้ ดูเส้นตรงนี้ดีๆนะครับเส้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเส้นสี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 ฟ้าหรือสีเขียวนะครับตัดขึ้นไปนี่ก็คือเป็นจังหวะบอกว่าราคาขาขึ้นนะครับก็ให้ระวังตรงเส้นตรงนี้ให้ดีถ้าเกิดดูใน time frame สั้นๆไปนะครับเพื่อเก็งกำไรนะครับก็ดูว่า จังหวะของมันนั้น จะดีดกลับขึ้นไปก็ต่อเมื่อเส้นสีเขียวนั้น พุ่งเลยเส้นสีแดงขึ้นไปตอนนี้ก็คือยังราคาก็จะ sideway down ลงมาก่อนนะครับคือเขายังไม่ถึงจุดสูงสุดหรือไม่จุดต่ำสุดนะครับตัวนี้ก็ ลงมาที่ต่ำก่อนแล้วก็รอซื้อตั้งซื้อที่จุดต่ำก่อนก็ได้นะครับที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบห้าไอ้สามสิบ สามสิบห้าจุดหกนะครับ สามสิบห้าจุดหกนะครับแล้วมันก็จะดีดขึ้นไปที่ สามสิบห้าจุดเก้านะครับก็ได้กำไรนะครับสำหรับท่านที่เล่น เป็น Forex นะครับก็เป็นสไตล์นี้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นไปดังที่ลุงคาดการไว้นะครับคือคือมันจะต้องเป็นสัญญาณการ turnaround ก็คือมีอันดับแรกก็คือมีแท่งเทียนสีแดงนะครับ วันที่สองก็คือมีไส้เทียนที่ยาวอยู่ด้านล่างและวันที่สามต้องเปิดเป็นสีเขียวก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นสีเขียวนะครับ เมื่อเป็นสามตัวนี้เท่านั้นก็สัญญาณว่า turnaround ราคาค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับมันเป็นอย่างที่ลุงกล่าวหรือว่าเคยได้พูดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ถึงจะเป็นการกลับตัวเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับได้ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วก็ เชื่อในเชื่อในความคิดของตนเองนะครับว่าเหรียญมันจะกลับมาบวกนะครับในเดือนสิงหา กันยาตุลานะครับมันจะค่อยๆบวกกลับขึ้นไปนะครับตอนนี้หมดขาลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดมีทุนก็ช้อนเอาไว้นะครับซื้อเอาไว้เลยนะครับแล้วราคามันจะค่อยหวยมันจะค่อยๆถูกรางวัลกลับขึ้นมาก็อยู่ที่ทุกคนจะทนถือได้เท่าไหร่นะครับท่านจะทนถือถือให้มันมีกำไรขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งยิ่งยิ่งนานวันมันยิ่งมีกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทนรวยได้หรือเปล่าแค่นั้นเองหรือถ้าเกิดว่าท่านไม่สามารถจะทนรวยได้ท่านก็ถอนออกมาใช้นะครับถอนค่า ถอนถอนค่าถูกหวยออกมาใช้ ก็แล้วแต่นะครับก็ ถ้าสมมติว่าเราวางแผนในอนาคตว่าปีใหม่เนี่ยหรือว่าต้นปีหน้าเราจะซื้อรถ อี วี สักคันหนึ่งเราก็แค่ลงทุนในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีมีเงินดาวนะครับหรือว่าลงทุนวันนี้ประมาณสักสักแสนหนึ่งพอปีหน้ามันก็จะเป็น สามสี่ แสนเราก็มีเงินดาวเข้าไปนะครับ ไปดาวรุ่นที่ท่านถูกใจแล้วก็ค่อยๆผ่อนต่อไปถ้าเกิดท่านมีเงินผ่อนลุงก็ขออวยพรอวยชัยให้ทุกคนมีเงินผ่อนนะครับหรือว่าซื้อเงินสดได้ก็ดีนะครับถ้าเกิดมัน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 ให้กำไรกลับคืนมาเป็นหลายร้อยเท่าตัวนะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับเราก็ไปด้วยไป the moon ไปด้วยกันนะครับไปไป go to the moon ไปด้วยกันนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับสิ่งไหนที่ ลุงกล่าวพลาดไปต้องขอประทานอภัยนะครับก็ขออภัยนะครับส่วนไหนที่ ดีทุกท่านก็ควรเก็บไปใช้แล้วก็เอาไปฉุกคิดนะครับฉุกใจคิดนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีและทำกำไรได้สุดๆนะครับก็คือร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 สวัสดีครับ